พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น Katana Sport Half Fairing เครื่องยนต์สี่สูบเรียง หนึ่งพัน ซีซี ที่มีดีไซน์ย้อนยุคกลับสู่ตำนานอันยิ่งใหญ่ของ Katana ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือเมื่อ สามสิบแปด ปีที่ผ่านมา การกลับมาครั้งนี้ของ Katana ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของโลกเป็นอย่างยิ่ง โดยซูซูกิเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา และในงาน Bangkok International Grand Motor Sale สองพันสิบเก้า ครั้งนี้ ซูซูกิได้ทำการเปิดราคาและเปิดให้จองอย่างเป็นทางการ พิธีการแถลงข่าวเริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญ มิสเตอร์ชินจิ ฮาซึอิ ประธานบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด ขึ้นกล่าวเปิดบูธอย่างเป็นทางการ โดยได้มีการกล่าวถึงความสำเร็จของทีมแข่งซูซูกิในการแข่งขันโมโต จี พี สองพันสิบเก้า ที่สามารถคว้าแชมป์ในสนามที่ สาม อเมริกันกลางปี และอันดับที่สองในสเปนิชกลางปีได้อย่างสวยงาม และการเปิดตัว Katana ในครั้งนี้เป็นการย้อนยุคกลับสู่ตำนานอันยิ่งใหญ่ของซูซูกิ โดยมีแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากดาบ Katana ที่เลื่องชื่อของญี่ปุ่น สะท้อนความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เส้นสายเฉียบคมและสมรรถนะของการขับขี่ที่โดดเด่น โดยเปิดราคาในแบบ shock price ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และในช่วงนี้เรามาฟังการสัมภาษณ์คุณระพี พรเจริญมุสิกุล หัวหน้าฝ่ายขายและการตลาดของซูซูกิ กล่าวไว้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
อ่าก็ปีนี้บูธของ Suzuki นะครับไฮไลท์หลักของเรานะครับเป็นตัว Suzuki Katana นะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวไปในงานที่ผ่านมา แต่ว่าใน วันนี้ในงานนี้เรามาเปิดราคาแล้วก็เปิดจองกันเลย ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับซึ่งเป็นราคาที่ดีมาก ผมว่าใครๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้ในคลาส หนึ่งพัน นะผมบอกเลยนี่คือรถในคลาส หนึ่งพัน ที่เป็นตำนาน จุดเด่นของรถ Suzuki Katana เนี่ยอย่างที่ทราบๆกัน Suzuki Katana เนี่ยเป็นรถที่เป็นตำนานมีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความโมเดิร์นนะครับรถ Suzuki Katana ของเราตัวนี้เนี่ย เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี double overhead camshaft สี่สูบสี่จังหวะนะครับพร้อมตอนนี้เนี่ยถ้า Suzuki ตัว Katana รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นแฮนด์จับโช้คซึ่งการขับขี่เนี่ยมันก็จะเป็นท่าในลักษณะการนั่งที่ เอ่อออกสปอร์ตหน่อย แต่ตัวนี้จะเป็น fat bar นะครับ จะให้การลักษณะการขับขี่ที่มันเป็น street มากขึ้น มีความขับขี่ มีความสบาย มีความสะดวกใช้งานได้อย่าง comfort ได้มากขึ้น เป้าหมายการตลาดคือล็อตแรกเนี่ยเรานำเข้ามา หกสิบ คัน ล็อตแรกนะครับ หกสิบ คัน ซึ่งเอ่อเราก็เปิดให้จองเลยนะครับ โดย โปรโมชั่นหรือว่าอะไรต่างๆที่เราจริงๆไม่เรียกว่าโปรโมชั่นดีกว่า เราเรียกว่าเป็นเออของที่ระลึกที่จะมอบให้กับลูกค้า เราก็จะมีตัวเอ่อ Legendary Suzuki Katana Booklet ซึ่งเป็นของพรีเมียมเลยไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ ก็จะเป็นของพรีเมียมที่ให้กับลูกค้าทุกท่านที่ทำการเออจองรถ Suzuki Katana เนาะและรับรถนะครับ ก็แผนการตลาดอื่นๆ เราจะมีกิจกรรมทั่วไปอยู่แล้ว ก็คือเราจัดทริป เราจัด meeting เราจัดชม MotoGP ด้วยกัน พาไปชม MotoGP ที่สนามจริงที่ช้างบุรีรัมย์เซอร์กิตที่เดือนตุลาคมนี้ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพครับ ในงานนี้ทั้งหมดผมตั้งเป้าไว้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันครับ แต่ละประเภทก็ไม่เป็นไรเราเรามีรถที่เตรียมความพร้อมที่จะส่งมอบให้อยู่แล้วครับยกเว้นตัว Suzuki Katana น่าจะได้รับประมาณเดือนกันยายน ครับ ตอนนี้ชิปปิ้งมาเรียบร้อย
การเปิดราคาของ Katana ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทในครั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าเป็นราคาที่เย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเปรียบเทียบราคาของ Katana ในต่างประเทศแล้วจะมีราคาที่แพงกว่า จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน แต่ปรากฏว่าราคาของ Katana ในเมืองไทยนั้นถูกกว่า จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน ถึง สามหมื่น บาท นี่คือตำนานอันยิ่งใหญ่ของ Suzuki กับชื่อรุ่น Katana ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สปอร์ต half fairing ที่มีเส้นสายเฉียบคมมากขึ้นกว่าเดิม Suzuki นั้นได้มีการผสมผสานกันระหว่างความคลาสสิกอมตะกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง สี่ สูบเรียง หนึ่งพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันทุกค่ายในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็น Honda ซี บี หนึ่งพัน อาร์ ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส Kawasaki แซด เก้าร้อย อาร์ เอส Cafe หรือ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส รุ่นธรรมดา รวมถึง Triumph Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ Speed Twin หรือแม้แต่ Thruxton R ก็จะเห็นว่า Katana นั้นมีพละกำลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่าใครเพื่อน เรียกได้ว่าดีไซน์ของมันนั้นย้อนตำนานสู่อดีตอันยิ่งใหญ่ แต่เครื่องยนต์นั้นมีพลังที่สูงกว่าใคร มีสองสีให้เลือกก็คือสีเทาและสีดำ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน กระบอกสูบ SCEM หรือ Suzuki Composite Electrochemical Material ลูกสูบออกแบบใหม่ใช้เทคโนโลยี เอฟ อี เอ็ม Finite Element Method หัวเทียนอิริเดียมใช้งานได้ยาวนานนับแสนกิโลเมตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดแบบ สิบ รู พร้อมด้วยระบบ เอส ดี ที วี หรือ Suzuki Dual Throttle Valve ลิ้นปีกผีเสื้อคู่ มีระบบ Suzuki Easy Start System กดสตาร์ทครั้งเดียวติด ด้วยการทำงานของกล่อง อี ซี เอ็ม สามสิบสอง บิต มีระบบช่วยปรับความเร็วรอบในขณะออกตัว Low อาร์ พี เอ็ม Assist และมี Traction Control สาม โหมดด้วยกัน ประมวลผลจากเซ็นเซอร์ ห้า จุดด้วยความเร็วที่สูงถึง สี่ มิลลิวินาที ด้วยตำนานอันยิ่งใหญ่กับล็อตแรกที่เตรียมไว้ หกสิบ คันนั้น คาดว่าไม่พอต่อความต้องการของแฟนๆซูซูกิอย่างแน่นอนครับ และตำนานอันยิ่งใหญ่ของซูซูกิอีกรุ่นหนึ่งก็คือ จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ Hayabusa ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ด้วยสีสันใหม่ของปี สองพันสิบเก้า ให้ความโดดเด่น สวยงาม น่าเกรงขาม กับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาที มันคือมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว และวันนี้ยังคงครองความเป็นสุดยอดของซูซูกิที่หลายคนอยากจะเป็นเจ้าของ สำหรับ จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ สปอร์ตเปลือย หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี กับสีเหลืองใหม่ ให้ความจี๊ดจ๊าดและโดดเด่น ที่มาพร้อมกับพลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด แรงม้า ให้พลังอัตราเร่งและความเร็วปลายที่ไม่เป็นสองรองใครในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถ้าจะบอกว่า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ และ จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ วิ่งได้เร็วที่สุดในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี คงไม่ผิดแต่อย่างใด ใครที่ชอบความเร็วความแรงบอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และนี่ก็คือ Suzuki ในงาน Big Motor Sale สองพันสิบเก้า ครับ